สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนเพศวิถีศึกษากับ Start D และ Love Care Station ค่ะ
ในบทเรียนนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัยและรื่นรมย์กันนะครับน้องยาครับ
ปลอดภัยเนี่ยยาว่ายาเคยได้ยินนะ เพราะว่ามันหมายถึงการปลอดจากความเสี่ยงของทั้งเรื่องโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ไม่เสี่ยงตั้งครรภ์ตอนไม่พร้อมด้วย แต่รื่นรมในที่นี้นี่หมายถึงเรื่องอะไรกันคะเนี่ย
รื่นรมย์เนี่ยไม่ได้หมายถึงเรื่องลีลาท่าทางแบบที่เราคิดหรอก
เฮ้ยถ้างั้นเป็นเรื่องอะไรล่ะคะพี่เอ็ม
คือก่อนจะไปที่เรื่องความสุขทางเพศเนี่ยนะ ความรื่นรมย์มันต้องปราศจากซึ่งความกังวล
อืม
ไม่ว่าจะก่อนหรือหลังมีเพศสัมพันธ์ แล้วการที่คนคนหนึ่งจะมีเพศสัมพันธ์แบบสบายใจเนี่ย มันก็มีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจค่อนข้างเยอะนะน้องยา
อืมไม่ใช่ว่าเราทำทำไปแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอคะ คือเวลาคนเรามีเซ็กนี่ต้องคิดกันด้วยหรอ
อืม นั่นแหละครับ ประเด็นมันอยู่ที่สมมุติว่าเราทำไปแบบไม่ได้คิดอะไรมากตอนนี้ เราอาจจะมาคิดอีกทีตอนหลังก็ได้ความกังวลก็จะเกิดขึ้นหลังจากความสุขผ่านพ้นไป
อ่า
ซึ่งพี่ว่ามันไม่ได้ทำให้ชีวิตรื่นรมย์เลยนะครับ ออกแนวเครียดและกดดันภายหลังมากกว่าน้องยา
เข้าใจแล้วค่ะ ดังนั้นนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเพิ่มกันดีกว่าค่ะว่าเพื่อที่จะมีเซ็กได้อย่างสบายใจเนี่ยเราต้องพร้อมยังไง มีองค์ประกอบอะไรบ้าง แล้วก็ถ้าพร้อมแล้วนะคะมาเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ
ความพร้อมในการมีเพศสัมพันธ์คืออะไร ในที่นี้เนี่ยเรามีความพร้อม สาม อย่างนะครับ
อ่าสามอย่างค่ะ
ครับผม สาม ด้านเลยนะครับ ได้แก่ หนึ่ง ยินยอมและตั้งใจ สอง ปลอดภัย สาม รื่นรมย์
อืมซึ่งถ้าขาดองค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่งไปนะคะ ก็มีโอกาสได้มากๆเลยว่าเซ็กนั้นเนี่ยจะสร้างปัญหากวนใจเราในภายหลังค่ะ อย่างเช่นเคสแรกเป็นยังไงบ้างคะ
เคสที่หนึ่งนี่นะ สมมุติว่าแฟนเราซื้อถุงยางมาแล้วเนี่ย พร้อมบุกเต็มที่เลย แต่เรารู้สึกว่า เอ๊ะ คนนี้ตอนนี้ยังไม่น่าใช่นะ แบบนี้ถือว่าพร้อมไหมครับ เพราะมีเซ็กเนี่ยอาจจะเสี่ยงท้องเสี่ยงโรคได้นะ
อ่าอันนี้นะคะก็ต้องมาดูกันค่ะว่ามันปลอดภัยก็จริงแต่เราจะยินยอมแล้วก็ตั้งใจที่จะมีกับคนคนนี้ไหมหรือว่าถ้าเรามีไปแล้วเนี่ยมันจะนำมาสู่ความรื่นรมความสุขในชีวิตหรือเปล่าถ้าไม่เนี่ยก็ต้องเกิดคำถามแล้วค่ะว่าทำไปทำไมทำเพราะว่าเรายอมเขาหรือทำเพราะว่าเราอยากทำกันแน่แต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะอายุเลยสิบแปดแล้วโตแล้วเนี่ยแต่อาจจะยังไม่พร้อมอยู่ก็ได้ก็ต้องเคารพกันในจุดนี้นะคะ
ครับผม แสดงว่าเราต้องอยากทำ ต้องตั้งใจทำ แล้วก็มันถึงจะเป็นเซ็กที่รื่นรมย์ใช่ไหมน้องยา
อ่าใช่เลยล่ะค่ะเพราะว่าถ้ามันมีนิดเดียวในใจที่แบบจะดีหรอหรือว่าเรารู้สึกว่าเราต้องตามใจอีกฝ่ายเนี่ยอันนี้เนี่ยไม่ได้เรียกว่าตั้งใจนะคะย้ำเลยว่าต้องตั้งใจไม่ใช่ตามใจค่ะเพราะเรามีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธเสมอแล้วก็ต้องมีเพศสัมพันธ์ในเวลาที่เราพร้อมนั่นเองค่ะ
โอเคครับ งั้นเราไปต่อกันที่เคสที่สองนะครับ
ค่ะ
เรายินยอมตั้งใจทำแล้วแฮปปี้มาตลอดเลยทุกครั้ง แต่ครั้งนี้เนี่ยแฟนเราขอต่อรองกับเราว่า เนี่ยขอทำสดได้ไหม สดแบบไม่มีอะไรกั้นอ่ะ
อ่าก็คือจะไม่ใช้ถุงยางเลยว่างั้น
ใช่ครับ คือมองว่าถ้าไว้ใจกันก็ไม่ต้องใช้ถุงยางหรอก ยังไงก็ไม่ไปมีอะไรกับคนอื่นอยู่แล้วอ่ะ
เออ ถ้าเป็นยานะคะ แบบนี้ยาว่าเราอ่ะอาจจะต้องยินยอมแล้วก็ตั้งใจ แต่มันจะไม่ปลอดภัยและไม่รื่นรมย์แน่นอน เพราะว่าต่อให้สนุกในตอนนี้เนี่ย แต่เราก็จะต้องมานั่งคิดกังวลว่าเออมันจะมีปัญหาภายหลังหรือเปล่านะคะ
อื มๆๆสรุปก็คือความพร้อมเนี่ยอยู่ที่ทั้งใจเราและอยู่ที่ความปลอดภัยของเรานั่นเองนะน้องยา
อืมถูกต้องเลยล่ะค่ะ
ครับ
ทีนี้นะคะ สมมุติไม่ว่าจะยินยอมตั้งใจปลอดภัยอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดทางเทคนิคขึ้นมาชีวิตเนี่ยเราจะถึงจุดจบเลยไหมคะ พี่เอ็มพอจะมีทางออกอะไรให้กับวัยรุ่นบ้างคะ
โอเค เอาคร่าวๆแล้วกันนะครับ ความเสี่ยงหลักๆมันก็จะเกิดจากโอกาสการติดโรค โอกาสในการตั้งครรภ์ และความรู้สึกแย่ที่เกิดขึ้นกับในความรักความสัมพันธ์นั้นน่ะเนาะ ในแบบที่เป็นความเสี่ยงต่อการตั้งครรภ์หรือโรคติดต่อเนี่ยก็มีทางออกตั้งแต่ ในกรณีที่ไม่ได้ป้องกันนะครับ ก็ต้องรีบกินยายาคุมฉุกเฉินนะครับ ในกรณีที่ไม่ได้ป้องกันก็สามารถตรวจเลือดได้ที่คลินิกนิรามในสาขาต่างๆนะครับ ในกรณีที่ตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์เนี่ยก็อาจจะ
ทำแท้งเนาะยุติการตั้งครรภ์อย่างถูกกฎหมายได้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือยังสามารถที่จะเรียนต่อได้โดยที่ไม่ผิดกฎหมายอีกด้วยนะคะอ่า
ใช่แล้วครับ
ส่วนในแบบที่เป็นความเสี่ยงทางใจเนี่ยอย่างเช่นว่าความวิตกกังวลว่าคนนี้จะเอาเปรียบเราหรือเปล่านะ ถ้าเราไม่ยอมมีอะไรด้วยแล้วเขาจะไม่รักเราหรือเปล่า เขาจะทิ้งเราไปแล้วเราจะหมดคุณค่าหรือเปล่านะ ความรู้สึกแบบนี้ค่ะมันเกิดขึ้นได้ไม่ผิดเลย แต่แบบที่พี่เอ็มว่าว่าเซ็กเนี่ยมันไม่ควรที่จะทำให้เรารู้สึกแย่แบบว่าทำไปแล้วเนี่ยเราต้องรักตัวเองนะคะ และเราก็สามารถที่จะหาทางออกกับมันได้ น่าจะดีกว่าที่จะให้คนอื่นมาตัดสินคุณค่าของเรานั่นเองค่ะ
อะฮะครับผมโดยข้อกังวลทั้งหมดที่ว่ามาไม่ว่าจะด้วยความเสี่ยงปัญหาทางใจเพื่อนๆสามารถปรึกษาเพิ่มเติมได้ที่ love care station dot com ได้เลยนะครับ
ทีนี้นะคะเราก็ได้รู้กันแล้วเนาะว่าเซ็กที่ปลอดภัยแล้วก็รื่นรมเนี่ยต้องมีองค์ประกอบแล้วก็ต้องมีรายละเอียดอะไรยังไงบ้างนะคะ
ครับผมนั่นก็คือความยินยอมและตั้งใจปลอดภัยแล้วก็รื่นรมย์อีกอย่างถ้ามีเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ขึ้นมาชีวิตของเราก็ยังไม่ได้จบสิ้นเราก็ยังมีทางเลือกเสมอนะครับซึ่งเราเลือกได้ตั้งแต่ก่อนมีเพศสัมพันธ์ไปจนถึงเลือกที่จะยุติการตั้งครรภ์ได้เลยครับ
อืม นอกจากนี้นะคะเรายังมีบทเรียนอื่นๆค่ะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศวิถีศึกษาอีกเยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะลองไปดูกันได้เพื่อให้เราจะได้ทั้งความรู้เคล็ดลับเทคนิคดีๆเพื่อการมีความสัมพันธ์ที่แข็งแรงนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
ปัญหาเรื่องความรัก เรารักเขา แต่เขาไม่รักเรา แล้วเขารักใคร
เพราะวิชานอกห้องเรียนก็สำคัญ โหลดเลย Study